อ่ะแล้วครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็พามาดูน้องก๊อตจิซ้อมบอลกับโค้ชเต้เป็น อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์เบสนะครับชื่ออะไรครับ
ใช่ไหมครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
นี่ครับ
สิบสี่
เฮ้ยสิบสาม
สิบสามครับสิบสามย่างสิบสี่นะครับ ใช่แล้วครับ
สวัสดี
สิบสามย่างสิบสี่นะครับรู้จักโค้ชเต้ได้ไงครับ
เป็นเขามาซ้อมกันก็ได้มาซ้อมด้วย
เห็นเขามาซ้อมกันแล้วก็เลยมาซ้อมด้วยนะครับแล้วรู้จักโค้ชเต้มานานหรือยังครับซ้อมบอลกับโค้ชเต้มานานหรือยังครับ
นานแล้วครับ
ประมาณกี่ปีครับกี่เดือนกี่ปีกี่วัน กี่นาทีกี่วินาที <laughs> สองปีแล้วครับโอเคสอง
มหนึ่งอะ
ซ้อมบอลกับโค้ชเต้มาสองปีแล้วนะครับแล้วมีทีมฟุตบอลที่ชอบไหมครับ เถียงเถียงแล้วเอาเถียงแล้วเถียงแล้ว เถียงแล้ว โอเคครับเรามีความฝันไหมครับ ความฝันของเราคืออะไรครับ
อยากเป็นนักฟุตบอล
อยากเป็นนักฟุตบอลนะครับแล้วเราความสุขของเราคืออะไรครับ
เล่นบอล
เล่นบอลนะครับเรามีทีมฟุตบอลที่ชอบไหมครับ
บาซ่า
บาซ่าแล้วถ้าเราไปเล่นที่บาซ่าเราจะเล่นตำแหน่งไหนครับ
ไม่รู้ดูก่อน
เอ้าดูก่อนนะครับโอเคมีนักเตะที่ชอบไหมครับ
ยาเมาครับ
ลามินยาเมานะครับถนัดเล่นตำแหน่งไหนครับ
ประตูแล้วก็หน้า
ประตูแล้วก็กองหน้านะครับชอบโค้ชเต้ตรงไหนครับ
เอ่อ ชอบโค้ชเต้ตรงที่เขาสอนดี
สอนดีนะครับโค้ชเต้สอนดีนะครับแล้วมีที่ไม่ชอบไหมครับมีที่ไม่ชอบไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับงั้นโค้ชเต้สั่งวิ่งสักร้อยรอบนะครับ <laughs> มีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอยากอยากให้เพิ่มเติมอะไรไหมครับในแบบฝึกซ้อม
ไม่ครับ
ไม่ครับดีหมดแล้วนะครับดีหมดแล้ว
แค่นี้แหละ
เหมือนเดิมนะครับ อ๋อ เปิดลำตัวนะครับจับบอลด้วยเท้าซ้ายแล้วส่งด้วยเท้าขวา หมดเข้ารองเท้าหมดเข้ารองเท้า
จะโตเล่นกันไปโคตรนาน รอคน
สิงสิงสิงบ้านแพ้วสิงสิงสิงบ้านแพ้ว สิงสิงสิงบ้านแพ้วสู้เพื่อบ้านของเรา โคตรเตพาน้องลุยไม่เคยถอย ซ้อมกันหนักไม่ยอมให้ใครคอย ลูกทีมรวมใจเล่นให้สุดหัวใจเราคือสิงบ้านแพ้
เต้เห็นโค้ชนี้นะ โดนแน่เลย ยอแย่จัด
วเราสิงสิงสิงบ้านแพ้วสิงสิงสิงบ้านแพ้ว สิงสิง
อ่าครับ ซันกำลังจะยิงจุดโทษครับนี่เป็นจุดโทษที่ชี้ชะตาว่าทีมจะชนะหรือเปล่านะครับ
กลมที่วิ่งกลางสนาม
แล้วก็เล็งแล้วก็ยิงไปตรงกลางแล้วก็ไม่เข้านะครับ ทำให้ทีมแพ้โอ้โหเครียดเครียดเลยเครียดเลย เนี่ยครับ เอาครับ เตอร์จะยิงจุดโทษนะครับเป็นจุดโทษที่จะชี้ชะตาว่าทีมจะชนะหรือเปล่า แล้วก็ยิงไปเรียบร้อย
เฮ้ย บอกให้เล่นฟังไง
โอ้ย
ก็ไม่หวั่น
ทำไมวะ
ทับใจเด็ดแน่นอน ใครจะสิงจะต้อง
อ่าจริงแล้วจริงแล้วเมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์ม นี่คือจุดโทษชี้ชะตาครับแล้วก็ยิงไปตรงกลางโอ้โหปัดไว้ได้นะครับ อันนี้โค้ชส่งมาหรือว่าทำเอง
ผมไม่ส่งมาสามวันแล้วครับ
อ๋อโค้ช
ติดค้างไว้สามวันฮะ
บิดนะครับ โค้ชบิดนะครับ
สิง
เลี้ยงบอลปั๊บปั๊บปั๊บพอถึง marker สีเขียวแล้วก็ยิง เตอร์ครับเข้าขวาแล้วก็ยิงไปทางซ้ายของตัวเองเรียบร้อย ก๊อตจีนะครับเข้าซ้ายจะยิงด้วยซ้ายลากไปถึง marker สีส้มได้ก๊อตจีโอ้ยแรงด้วยอ่ะโอ้ยเกือบเข้า เบสเข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้ยเสา เอาละครับตัน ยิง ตรงกลางนะครับ ก๊อตจิดีมากก๊อตจิเข้าแล้วเรียบร้อยสิบม้วน <laughs> ครับเบสไป เลี้ยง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 แล้วก็เข้าขวาแล้วก็ยิงโอ้โหปิ้น แอวเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าขวา ยิงเรียบโอ้เสาเรียบร้อย เบส <laughs> มันจะเข้าไหมวันเนี้ย เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
สิ่งนี้มันต้องพาแนว ว่าไงจ๊ะ
ประตูผูกเชือกอยู่ไม่มีใครผูกเชือกให้อ่ะ เบสเอาให้ได้เบส สักทีเถอะ สักทีเถอะเบส โอ้โห เบสเอาสักลูกหนึ่งเน้นทิศทางเน้นประตูหน่อย ได้แล้วได้แล้วโอ้ลามินยาเมา หุยโค้ง เอายังอะเอาให้ได้เอาให้ได้ ลงไปเต้นแรปเฉย เฮือ
ให้ดอยพี่ว่ามา
เอาเมก สักลูกเมก มัน
ก่อนพีเตอร์นะพีเตอร์ครับ
เรียบร้อย อ้าวเรียบร้อย โอ้พอเถอะเบสวันเนี้ย
ที่รักขอบคุณที่คอยติดตามสนับสนุนเ Godji Family ไม่เคยห่างทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์ทุก subscribe เป็นพลังใจสำคัญ